ใส่กระบวง
สบายดีพี่น้อง อยู่โรงงานคือเก่า สบายดีสบายดีอยู่ในซ่องน้อยนักล่าตามหาฝัน Channel
โอ้มันตอกไปแสงไฟเนาะ
กินยำพี่น้องเลย
ไม่น่ามัน
นี่โอเคเพิ่นมาเรียกยำ
นี่นี่ มามาไปทำว่าหมูสุคนโอ้กล่องครับ
ครับ จะกินหรือบ่เนาะ
นี่นะครับคนรอนี่คนรอ คนรอเมื่อดีเคน ครับทีมงานคนโสดคือเก่าไปน้อง
อืม ครับ ฝากติดตามช่องเด้อพี่น้องเอ้ยช่องน้อยนักล่าตามหาฝัน
กล้องเฮาก็ดีว่ะ
ครับ
กล้องมึงบ่อยากกินเหล้าเด้อนี่
มันยัง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะ
กราบไปน้องกราบทักทายสบายดี ไปแชร์ผู้สาวเบาแพ้วไปน้องเด้อ กินเหล้ากินเบียร์คือเก่าไปน้องนี่
อยู่กับคุณสวดทุกอย่าง คุณสวด อยู่กับผมคุณพ่อเรื่องเดียวกินสองคน
มาหมู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เราก็มีเจเลี้ยงมันเจถึกเลข เลขหกเอิ่ม
เนื้อปลาซีนปลา ซีนปลาเนี่ย
นี่ปลาหมึกหมู่สุคนไปแชร์ผู้สาวเบาแพ้ว
คำใหญ่ๆรสไม่ต้อง
อืม
หามุมกล่องมาก่อน หามุมกล่องก่อน เดี๋ยวขออภัยหลายๆพี่น้อง
นี่ครับ
นะบางกล้องนะ สองคนนี่ก็เอาพี่น้องกิน นะสบายสบายดีพอแน่นะ ญาติ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่เลย
สบายดีพี่น้องคนมัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามได้เด้อ ช่องนักเนาะช่องน้อยนักล่าตามหาฝัน กินยำยำยำปลาหมึกยำกุ้ง โรงงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยงานเล็กผ่า ฝากเป็นกำกำลังแรงแห่งใจให้เด้อ
ขอเพียงเชียงอายก็พอ
อย่าไปห้องว่าอีวีเนี่ยอย่าให้มันกินอยู่ในเราแล้วก็มันแดงว่าจะโตมันนะ ต้มไปต้มเมื่อหนามันแพ้พันหยาได้ แพ้พันหยาได้เหรอ
กินแล้วนะวัยรุ่นด้วย
มันไปรุ่นมันไม่แพ้ใครยั่วมันแพ้ เป็นนักหมา
เอาไปทำมากินน้ำกันได้ไหมนั่งนี่
น้ำน้ำใจน้ำน้ำใจ
ขอบคุณขอบใจหลาย
เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามมาเลยเด้อ ครับ
ๆได้ได้ป่าวะ
เอาอยู่วะ โรงงานเย็บผ้าที่เก่า บ่เห็น กล้องกันบ่เห็น ไอ้สิไปใส่กล้องนะเห็นกล้องนะ <laughs> นั่นลำไย ฝากติดตามบ่ได้เด้อช่องเพิ่น
ทีมงานคน อืมทีมงานคนรอ
ช่องหยังก่อนนะ ฝากได้ฝากช่องได้
อืม
YouTube มันไหม
มันมีแต่เพชร
เพจหยัง
อืม
เพจชื่อจังได
คุณพ่อเลี้ยงเดียว
เพจเพิ่นชื่อคุณพ่อเลี้ยงเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
กำลังโลก กำลังโลกโลกโซเชียลอยู่เจ๊
อยู่ในกล้องอ่ะพี่โต้ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ว่าจะแบ่งมันลายโพดนะครับแบ่ง แต่เรายังแบ่งกันได้เนาะอันนี้แบ่งกันไม่ได้วะ
เอาเราปิดก่อน นั่นมัน นั่นมันเอาลำไย เป็นคลิปเรียวๆพี่น้องบ่ต้องตัดคลิป นั้นยังเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดใหม่ๆตัดคลิปบ่เป็น
ลองเรียนรู้
เรียนรู้ไว้หลายๆ
เดี๋ยวไปนอนเนอร์เนี่ยคุณ
อยากตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจะตัดอยู่แต่ว่าเอาแบบสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลย
มือ มือมือดำๆเนาะ
อยากขนมสิงไปนำขนมข้าวปุ้น บ้านทั้งห้องข้าวปุ้น บ้าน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 เพิ่นเพิ่นห้องขนมจีน ขนมสิง
คุณนี่ก็เนาะ เอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อ
กล้องรู้จับว่ะ
คำใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆ
ผัก ผักยังกระตอบไม่ได้ไหม
มีผักสลัด มีผักสลัด มีผักคุณเลอะ ผักคุณเลอะผักสลัด ใส่กันเลย กินคำใหญ่ๆ สองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เรียนโรงงานมีแต่ผู้ชายสองคนนั่นแหละบ่ได้โรงงาน ก็นั่นมีแต่กระเทย
ว่าแล้วจะว่าอย่าง
กระเทยกับคนที่เก่าอะไรพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นเป็นเพศเพิ่น เพิ่นก็มีหัวจิตหัวใจคือกันนั่นล่ะ นี่ ผู้สาวก็มี ผู้ใหญ่ผู้สาวก็มี โอ้ น้ำตาสวด อ่า เอา ไปเอามากินนะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เอาแพรมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
มา
นี่เจ
นี่ยำพี่น้องยำ
เจเฮาเลี้ยงมื้อนี้
ยำเดี๋ยวเทใส่กันเลยเนาะเทใส่กันเลย
ขอให้อยู่ดีมีแรง เจเลย ทอกเลยทอกเลยพี่น้อง
บ้านเฮาก็ถอกเนาะถอกคือเท มิดคำสิวะพี่น้อง มีน้ำลำไยพร้อมมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกัน คลิปเดียวๆยังตัดคลิปบ่เป็น
ทักทายทักทายพี่น้อง มากิน
เฮ้ย
น้ำ
แบ่งคืนในบาร์
สปอนเซอร์กันไม่รู้นะ
นะแบ่งคืนในบาร์
ได้แล้วไหมยังเป็นยัง
โอ้โหนี่
เออเอาไปแล้วให้เราแล้วเอาไปมาละ
เอาเต็งกินอยู่ไหมเต็งฟันอยู่ไหม
พี่ไว้ใจครับ
ตัวบุกินนะ
เดี๋ยวกินนะ กินกินต้มปลากินเดียว จ้องมือเลยเอาไปว่าน ทั้งกีทั้งโต๊ะเออทั้งทั้งกีปลาทั้งนั่นนะ ชาวตะไทยสบายดีพี่น้องทุกคน แจ้งมันจะซ่อนกลับมันบน
มันตกใส่แบบนี้พี่น้อง ครับ หอมใส่
ทีมงานคนโสดคือเก่าไปนั่นเด้อทักทายสบายดี เมื่อสุขุทุกคนคิดฮอดคิดถึงคือเก่าน้องเอ้ย
เพิ่นจะเฮ็ด YouTube อยู่เด้ เพิ่นให้ตั้ง YouTube ให้อยู่ฝากติดตามเพิ่นได้เด้อ เดี๋ยวสิ
เฮ็ดยูทูบบ่เป็น
สิใส่ช่องเพิ่นจักสิใส่จังใดเพิ่นยังคิดคิดอยู่ว่าเฮ็ดเฮ็ดให้ช่องเพิ่นเฮ็ดจังใดอะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ว่าจะให้ช่องเพิ่นได้ใดชื่อได้ใดอะนะเพิ่นจะเฮ็ดช่องเพิ่น อยากมีความเห็นหลายคนว่าเฮ็ดช่องชื่อหยังชื่อหยังนะ
เดี๋ยวเราเริ่มมาแซ่บเช้าเบาแค่มากินน้ำกัน มีของกิน กินอยู่พุ่นอยู่โรงงานคือเก่าน้อง อันนี้ มากินนั่งกินสองคน อยู่โรงงานคือเก่าน้องเลย เออที่กูกดไลค์น้องถึงใจกดแชร์ไปนั่นเด้อ มามาพอแชร์สาวเบาแพ้ว
มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเฮ็ดงาน
เดินเช้าเด้อมันเด้อ
ถ่ายคลิปจักสิถ่ายคลิปยังให้พี่น้องเบิ่งมีแต่จักถ่ายแต่จักให้เบิ่งก็ยันพี่น้องเบื่อ
เดี๋ยวมาพี่น้อง
มาไปนั่งมา
ยันพี่น้องเบื่อ
มากินน้ำกัน
ก็เลย มีเวลาถ่ายแน่นะ
ร้อยก็มากินร้อย
งานแบบนี้เนี่ยซ้ำนี่แหละผู้เฒ่าผู้โทจังซั่นน่ะงานเฮา
อยู่ที่เคซอยสอง
อันนี้ก็ผู้สาวผู้สาว รุ่นใหญ่ผู้สาวเฒ่า
ดีเคซอยสองพี่น้อง
โอ้โหผู้สาวเถาน่ะ
มากินน้ำกันนะ
โอ้โห
ป้าโถ
ว่าว่าเป็นผู้สาวเฒ่าเพิ่นให้เลย
บอกเจกันนะ
อายุครับเพิ่นอายุเพิ่นน่ะเท่าไหร่สิบแปดปี สิบแปดปีพี่น้องเอ้ย
ห้าสิบแปดปีเครื่องหนึ่ง
ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อเขียนพิมพ์มาได้
แปดปีหาเทือดิสี่เทือ
ลง YouTube เลย ในช่องทาง YouTube
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดกดไลค์ กดหัวใจเพียวๆเลยพี่น้องเด้อ ทักทายทักทายพี่น้อง
ข่อยบ่ย่อมข่อยบ่ย่อม
เด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดี
โอ้ยมึงว่าข่อยเป็นผู้สาวเฒ่าแล้วข่อยมีย่ามสินะ
เออน้องป่าเนาะ
ไปเท่าสิ
เออ
ดังบังอาจมากเลย
ที่บอกเขาแก่เด้อที่แก่เขาแก่เด้อ
ไปพาวาอยู่
เขาแก่อร่อยว่าข่อยผู้สาวเฒ่าน่ะ ข่อยบ่ย่อมข่อยบ่ย่อม
บ่ยอมแล้วบ่ยอมแล้วแล้วจะแจ้งความทำไม
เอาหาความมีปัญญาคือเล่าวัวแล้วสองคนสามคน
<laughs>
เอากินไหมป่า
โอ้ใช่ว่าจะไปผม
กินหมดแล้ว
ฮะ มาไม่ใช่
ปลานิ่นพี่น้อง
มามามานี่กุ้งคือเก่าเนาะ
เราแล้วได้อย่าร้อย เล็กหน่อยนะ เล็กหน่อยนะแหละ เล็กหน่อยยังเสล
มามามาดูทุกคนนะดีเคซอยสอง
มันไปใช้เสล
ทั้งรับก้อยทั้งซอยแซ่พี่น้อง
ใส่ไหม ใส่ไหม
นี่
ยำยำ
ยำ ยำหมูเส้นบ้านเฮาเนาะ มากินเรากินเยอะกัน ทีมงานผู้โสดพี่น้อง น้องพลอย
กับทีมงานงูหลอกเชือก
อยู่ดีเคคือเรา ทีมงานผู้ชม ทักทายสบายดีได้มันหมู่ทุกคนมากินน้ำกันเด้อ แต่พระเจ้าเบาแพ้ว
ทำยังไงเลย อีกคลิปกินมาบ่ลงยูทูบเนาะ
ไปกันมากเพชร
สำหรับคลิปนี้บายบายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อซองน้อยซองน้อยนักล่าตามหาฝัน บาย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 นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้
ไปไปไหน
อ